เรียกได้ว่าเป็นคนคลั่งรักหนักมากจริงๆสำหรับตงตง กฤษกร ที่หลังจากได้เปิดใจแบบแมนๆว่า ตอนนี้ชอบน้องเบส รักษ์วนีย์ ลูกสาวคนสวยของสมรักคำสิงห์ และกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ แม้ก่อนหน้านี้จะเป็นเพียงคู่จิ้น แต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ขยับสถานะขึ้นมาแล้ว และบอกได้เลยว่าหวานกันหนักมากเลยทีเดียว โดยล่าสุดหนุ่มตงตงถึงกับอาการควันออกหูเพราะหึงหนักมาก เมื่อน้องเบสได้โพสต์ภาพเซ็กซี่เล็กๆ เบาๆ ให้หัวใจเหล่าแฟนคลับได้เห็นบ้างพอเป็นพิธี ด้วยการสวมชุดสีขาวโพสท่าสุดละมุนบนเตียงนอน ดันถูกหวานใจหนุ่มตงตง เข้ามาคอมเมนต์หวงใส่ ด้วยข้อความว่า ยัง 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 ยังอีก เท่านั้นยังไม่พอ เพราะบน อินสตาแกรม Story ของเบส รักษ์วนีย์ ก็ยังมีคลิปวิดีโอในตอนที่เธอกำลังแก้ต่างให้กับตัวเองในทำนองว่า หนูทำอะไร หนูเพิ่งตื่นนอน ไม่รู้เรื่องเลย ใครเลย ไอจีเมื่อเช้า ขณะที่หนุ่มตงตง ก็ได้แต่พูดย้ำๆ เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ ลงอีกแล้วนะ ถูกนำมาแชร์ ก่อนจะตามมาด้วยคลิปในตอนที่เธอนั่งซบไหล่ฝ่ายชาย พร้อมแนบข้อความ ไม่ได้ดึงมันตึงเอง ซึ่งบ่งบอกถึงอาการหวงแฟนขั้นสุด แต่ถึงอย่างนั้นแล้วในตอนสุดท้ายก็ดูเหมือนว่า ด้วยพลังแห่งการง้อ ทั้งจากเบส รักษ์วนีย์และจากแฟนๆ ที่ฟินไปกับความน่ารักของทั้งคู่ จะช่วยทำให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายลงจนได้ เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความ ฮ่าฮ่าฮ่า รักทุกคนที่ช่วยเบสง้อ เพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ตงตง หายงอนเธอในที่สุด เรียกได้ว่าหึงออกอาการชัดเจนขนาดนี้ เรียกว่าคลั่งรักก็ไม่ผิดแล้ว